ความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนนึง เราคงไม่ทำร้ายเขาคงไม่ออกมาทำอะไรแบบนี้ อยากให้สังคมช่วยมองเราใหม่หน่อย ตอนนี้ก็เป็นเป็นพี่น้องกัน
หมวยลี่พัชมนตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องราวความสัมพันธ์กับพระเอกชื่อดังโป๊ปธนวรรธน์ที่เจ้าตัวออกมาชี้แจงไปแล้วเป็นข้อๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ตนนั้นรับว่ายังรักฝ่ายชายอยู่และแม่ของตัวเองก็รับรู้ว่าพูดคุยอยู่กับโป๊ปส่วนเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น ที่เป็นการฝากซื้อของจากฝ่ายชายที่สำคัญไลน์และรูปที่หลุดหมวยลี่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยค่ะ ด้านของคุณเมฆจิรกิจเองที่เป็นอดีตแฟนเก่าหมวยลี่ก็ออกโรงแฉนะคะว่าเรื่องที่หมวยลี่พูดนั้นไม่เป็นความจริงเหมือนแต่งนิทานหลอกเด็กและยังพูดไม่ดีถึงตนพร้อมกับตั้งแฮชแท็กว่าหมวยลี่โป๊แตกบวกกับข้อความสู้ๆนะครับสู้กับกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นนะทำให้ทุกคนยิ่งจับผิดสาวหมวยลี่มากขึ้นด้วยค่ะ
ส่วนคอมเมนต์ในโลกออนไลน์นะครับก็ระอุขึ้นเลยครับเมื่อการแถลงข่าวของหมวยลี่จบลง ส่วนใหญ่นะครับจะว่าทางฝ่ายหญิงว่าตอบไม่ตรงคำถามบ้างล่ะสิ่งที่หมวยลี่พูดออกมานั้นดูจะงงๆนะครับแล้วก็ไม่เป็นความจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าเรื่องภาพถ่ายที่หมวยลี่ตอบไม่ได้นะครับว่าถ่ายเอง แถมยังไม่ได้เป็นแถมยังไม่ได้เป็นคนปล่อย บางคอมเมนต์นะครับใช้คำพูดที่รุนแรงหยาบคาย แถมยังหาว่าฝ่ายหญิงสร้างกระแสและต้องการจับผู้ชายด้วยแต่อย่างไรก็ดีนะครับการตบมือข้างเดียวมันก็คงดังไม่ได้ครับ เพราะอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีคนมองแบบเปิดใจว่าถ้าผู้ชายไม่เล่นด้วย ผู้หญิงก็จะเป็นแบบนี้ไหม บางคอมเมนต์ก็ยังพูดถึงเรื่องราวในอดีตของพระเอกดัง ว่าชอบกินสาวเงียบๆก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวฉาวออกมาไม่น้อยเช่นกัน และบทบาทพระเอกเนี่ยก็เป็นเพียงแค่บทบาทในละคร ซึ่งตรงข้ามกับพฤติกรรมจริงของเจ้าตัวมากเลยทีเดียวครับ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็คงอยู่ที่คนสองคนนะฮะที่ต่างรู้กันดีว่าอะไรคืออะไร คนคอมเมนต์ก็ต้องใช้สติแล้วก็ให้เกียรติคนที่เป็นข่าวด้วยเช่นกัน ตามสุภาษิตไทยนะครับที่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะ